เหี้ยรอเลย
กายมันกินนี่เหรอ ใช่เหรอ
จริง
รอเลย
โอ้ชะโด
อุ้ยไอ้โดไอ้โดไอ้โด
ชะโดชะโด
รอเลยเย็ดโจ้
ไอ้นี่นี่
อุ้ยตัวใหญ่อะ
โลชัด หมู
ใจเย็นใจเย็นเอาเอาสวิงสวิงสวิง
นี่เนี่ย
ขาดเลยขาด
มันแดกเหยื่อนี่ที่ตีติ้งตั้งนานแล้วเหรอ
โอ้โหย
เอา
แม่ตัวเริ่ม
หลุดเปล่าหลุดเปล่า
อยู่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 
ขอหน่อยดิ
โอ้โหย เฮียแล้วหมูระวังนะ เข้าเร็วเออ ไหวไหมไหวไหมเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยหน่อย
เฮ้ยตัวไม่หนัก
ไหวไหม
มันไม่หนัก
ประมาณสามเอ้ยห้าโลมีนะเนี่ย
โอ้โหขายได้เฮีย
ไอสัตว์ขายครับเราขายอย่างเดียวครับ
ขาย เน้นขายเหรอ
เออเราเน้นขายไม่เน้น
โอ้ยเบ็ดแม่งพันกันยับแล้ว
ไม่เน้นแดกครับ
โอ้ย
โอ้
ยังไง
เฮ้ย
แม่งแดก
เปลี่ยนกัน
ไอ้
อะไรวะ
ดีกว่าวะเปลี่ยนกันดีป่ะ
สัตว์
มันแดกได้ไงวะ
อืม
ออฟออฟถือเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้สายมือ
อุ้ยสวิตไอ้นี่ขาดเลยอะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงนี่
มันแดกอะไรวะ แดกตะกร้อเหรอ
มี gripper ป่ะเนี่ย
หืม ตาแดงก่ำ
เนี่ยถ่ายไว้ก่อนนะ
นี่โดในรอบสามครั้งเนี่ยเพิ่งจะได้ตัวนี้มั้ง
มันตาต่ำมากเลยมา
โอ้ยเหี้ย
จะเป็นแมงภู่อีกแล้ว
กินจะโด
ดูนะระวังกัดนิ้วขาดนะ
เฮ้ยระวังเว้ย ออฟ
อืม
โอ้โหวันนี้ฟุกนะครับ วันนี้ได้ได้แต่ของดีๆนะครับดูชะโด
เนี่ยปลากระมังยังลอยอยู่เลย
ไหนเอาช่างแม่ง เราสนใจนี่
โอ้โหติดสองตัวเลย
ดีแล้วล่ะ
มีกิ๊บเปล่า
เรามาจะเด็ดใส่มือนะเว้ยไม่จับไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ร่วงอ่ะ
กิฟไม่มีอะไรใครมีอ่ะ
ผมมี
ไหนอยู่ไหน
เอ้ยแล้วจะใส่กระชังยังไงอ่ะ
เอากิฟก่อนเลย
เดี๋ยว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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมันขึ้นมาแล้วใจเย็นๆ
เอากิฟก่อน
ไม่ใช่คือเดี๋ยวมันดิ้นไงมันดิ้นแล้วจะแล้ว
อันนี้ปลาชะโดนะครับ
เขาเขาเรียกแมง
ประมาณ สามโล
ระวังระวัง
ถ้าใหญ่ใหญ่เงี้ยก็ประมาณเขาเรียกว่าแมงผู้
ระวัง
ยังมันพูดต้องขึ้นดำวันนี้
แมงผู้เขียวเลยป่ะเอาเขียวเลยใช่ป่ะ
อืม อ่าเลยเฮีย
มา
สุดยอดนะครับนานๆจะได้ทีหนึ่ง
ติดมุมปาก
อันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับผม
เออเราใช้นี่ครับเหยื่อลุง
กินไม่พอ
เหยื่อเหยื่อลุงนึกครับ
ลุงสีดวงนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือแปด
รอกดก่อน
ช่างเลย
อันนี้ลงเราลงแพที่สายไหนครับ